สวัสดีค่ะ อาจารย์ Wipawan นะคะ วันนี้อาจารย์มีเนื้อหาในส่วนของการบัญชีฝากขายนะคะ Accounting for Consumer นะคะ ก็สามารถติดตามเนื้อหาได้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของความหมายของการฝากขายนะคะ ก็คือการที่กิจการซึ่งเป็นเจ้าของสินค้านะคะ ก็คือผู้ฝากขายเนาะส่งมอบสินค้าหรือ ของกิจการนะคะ ให้กับตัวแทนหรือกิจการอื่นนะคะ ขายสินค้าแทน เราเรียกว่า ผู้รับฝากขาย ซึ่งความเสี่ยงและผลประโยชน์ตอบแทนยังคงเป็นเจ้าของสินค้าหรือผู้ฝากขายนะคะ จนกว่าผู้รับฝากขายนะคะ จะได้ขายสินค้าออกไปนะคะ ผู้ฝากขายจะบันทึกบัญชีรับรู้รายได้ ประโยชน์จากการฝากขายนะคะ ทางด้านผู้รับฝากขาย ตัวแรกเลยก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ ความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาของสินค้านะคะ ผู้ฝากขายก็คือ ผู้รับฝากขายนะคะ ก็จะ ขายสินค้าตามราคาที่ผู้ฝากเขากำหนดมา แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการขายสินค้าไม่ได้หรือสินค้าล้าสมัยนะคะ เพราะว่าเราทำหน้าที่แค่รับฝากขายเท่านั้น ไม่ต้องมีเงินทุนจำนวนมาก หรือไม่ต้องซื้อสินค้ามาสต็อกเพื่อที่จะขาย แล้วก็สามารถได้รับผลตอบแทนในรูปของรายได้ค่านายหน้านะคะ ในส่วนของผู้ ฝากขายก็จะมีประโยชน์นะคะที่เกิดจากการฝากขายก็คือทำให้สินค้าเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคได้เร็วขึ้นเนาะเพราะว่าเราสามารถส่งสินค้าไปฝากขายในโรบินสันในบิ๊กซีโลตัส กระจายสินค้าได้เร็วขึ้นนะคะเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าใหม่นะคะให้ออกสู่ตลาดเนาะแล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการให้สินเชื่อ เพราะการให้สินเชื่อตัวนี้นะคะ บางกิจการมีการกำหนดให้ผู้รับฝากขายนะคะรับผิดชอบในหนี้สินนะคะจากการเก็บเงินไม่ได้นะคะ กรณีที่ให้สินเชื่อกับลูกค้าเนาะเพราะเขาเป็นคนขายเนาะ แล้วก็ 4 ในส่วนของการควบคุมนะคะเรื่องของราคาขายปลีกนะคะที่ขายให้แก่ผู้บริโภคเราก็จะยึดราคา กลางที่เราได้กำหนดไว้นะคะส่วนของการจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับฝากขายเขาจะจัดโปรโมชั่นอะไรนะคะ ทีนี้หลักเกณฑ์ของการพิจารณาการฝากขายเนาะก็จะมีอยู่2แบบก็คือการขายโดยไม่มีสัญญาแต่งตั้งตัวแทนกับการขายโดยมีการแต่งตั้งสัญญาตัวแทนนะคะ2อันนี้จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าไม่มีการแต่งตั้งตัวแทนเนี่ยจะถือว่าการเอาสินค้าไปฝากขายนะคะความรับผิดทางภาษีจะเกิดขึ้นนะคะก็คือผู้รับฝากขายรับรู้เป็นการซื้อนะคะผู้ขายรับรู้เป็นการขายรับรู้ภาษีขายทันทีนะคะส่วนการฝากขายโดยมีการแต่งตั้งนะคะ ตั้งสัญญาตัวแทนนะคะอันนี้จะถือเหมือนกับว่าเป็นเอาการเอาของไปฝากนะคะยังไม่เกิด การรับรู้ภาษีซื้อขายนะคะจนกว่าสินค้าจะถูกส่งมอบให้กับลูกค้า แล้วเท่านั้นนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของ การแต่งตั้งเนาะเราจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของสรรพากรนะคะก็คือมีการแต่งตั้งตัวแทนนะคะเพื่อขายสินค้านะโดยคิดค่าตอบแทนเป็น ค่านายหน้าหรือค่าบำเหน็จต่างๆที่กำหนดไว้ตามข้อตกลงของสัญญานะคะมีการจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะสัญญาแต่งตั้งตัวแทนนะคะ ต้องระบุด้วยว่าขายอะไรนะคะ สินค้าประเภทใดนะคะ ขั้นตอนนะคะของการดำเนินการฝากขายก็คือผู้ฝากขายก็จะมีการส่งมอบสินค้าไปยังผู้รับฝากขายโดยผู้ ฝากขายอาจจะต้องเสียค่าบรรจุหีบห่อค่าขนส่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้ถือเป็นต้นทุนของสินค้าที่เราฝากขายก็คือจะเอาไปรวมเป็นต้นทุนขายเนาะนะคะ เนื่องจากยังอยู่ในกระบวนการของการส่งมอบกระบวนการของการเตรียมความพร้อมของการขายสินค้านะคะ ส่วนที่2นะคะเมื่อผู้รับฝากขายได้รับสินค้ามาจากผู้ ฝากขายก็จะ อาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะในการขนส่งนำสินค้าเข้าร้านเนาะค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็ยังถือเป็นราคาทุนของสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ ผู้รับฝากขายก็สามารถที่จะ ขอคืนนะคะจากผู้ขายนะคะได้ ในส่วนของกระบวนการของการขายสินค้าให้แก่ลูกค้านะคะก็จะมี เงื่อนไขต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้องกับการขายเนาะไม่ว่าจะเป็นการขายเงินสดการขายเงินเชื่อก็ได้นะคะแต่ผู้รับฝากขายเนี่ยเมื่อมีการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆไปแล้วนะผู้รับฝากขายสามารถที่จะบันทึกค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายแทนไปนะคะ เสมือนว่าผู้ฝากขายเป็นลูกหนี้นะคะแล้วก็ขอ เรียกเงินคืนเนาะได้นะคะ เมื่อนะคะมีการคิดค่านายหน้าจากการรับฝากขายผู้รับฝากขายจะ รับรู้รายได้ค่านายหน้าแล้วก็มีการเพิ่มบัญชีลูกหนี้ผู้รับฝากขายตามจำนวนค่านายหน้าที่คำนวณได้นะคะ 4 เมื่อสิ้นงวดบัญชีนะคะผู้รับฝากขายก็จะจัดทำรายงานนะคะการฝากขายนะส่งไปให้ผู้ ฝากขายพร้อมเงินสดที่เหลือหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะที่เราได้จ่ายแทนไปก่อนนะคะแล้วก็ค่านายหน้าที่คิดเอาจากผู้ฝากขายนะคะ5นะคะเพื่อผู้ฝากขายได้รับรายงานนะคะพร้อมเงินสดที่ได้จากการฝากขายเนาะก็จะมาบันทึกรับรู้รายได้จากการขายแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดจากการฝากขายนะคะสุดท้ายก็จะมีการปิดบัญชีรับรู้กำไรจากการฝากขาย ทีนี้นะคะในส่วนของการฝากขายมันก็จะมี2ประเด็นเนาะที่เราต้องพิจารณาก็คือกรณีที่มีการแต่งตั้งกับกรณีที่ไม่มีการแต่งตั้งนะคะ step ของการบันทึกบัญชีมันจะมีอยู่ทั้งหมดหลักๆเลย5กิจกรรมเนาะก็คือตอนที่เราส่งสินค้าไปให้ผู้รับฝากขายนะคะ ผู้รับฝากขายส่งสินค้าคืนผู้ฝากขายนะคะการบันทึกบัญชีการฝากขายนะคะโดยมีการจ่ายค่าใช้จ่ายแทนผู้ฝากขายแล้วก็เมื่อผู้รับฝากขายนะคะขายสินค้านะคะให้กับลูกค้าแล้วก็มีการคิดค่านายหน้าเป็นค่าตอบแทนนะคะแล้วก็เมื่อสิ้นงวดนะก็มีการ ตรวจรับนะคะ สินค้าคงเหลือเนาะแล้วก็ ส่งคืนนะคะพร้อมส่งเงินให้กับผู้ฝากขายนั่นเอง ค่ะในส่วนของการบันทึกบัญชีนะคะทั้งสองแบบเนาะทั้งแบบแต่งตั้งกับแบบไม่ได้แต่งตั้งนะคะเราจะเห็นความแตกต่างกันตรงที่นะคะ เรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะการส่งสินค้าไปฝากขายเนาะเราก็จะบันทึกบัญชี ลดสินค้าคงเหลือรับรู้สินค้าฝากขายเนาะในส่วนของการกรณีไม่ได้แต่งตั้งเราจะรับรู้นะคะในด้านของผู้ฝากขายเนาะจะรับรู้เป็นลูกหนี้ผู้รับฝากขายนะคะแล้วก็บันทึกรับรู้นะคะขายกับภาษีขาย ซึ่งตัวนี้จะไม่รวมค่านายหน้าของการฝากขายนะคะ แล้วก็รับรู้ต้นทุนขายนะคะ ต้นทุนขายสินค้าทันที แต่กรณีไม่แต่งตั้งก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะต่อมารับคืนนะคะสินค้าจากผู้รับฝากขายก็เหมือนการเอาสินค้าคงคลังเนาะเดบิตสินค้าคงเหลือเครดิตสินค้าฝากขายในส่วนของฝั่งไม่แต่งตั้งก็เหมือนรับคืนสินค้าจากการขายก็เดบิตสินค้ารับคืนภาษีขายแล้วก็เครดิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายออกไปนะคะ แล้วก็บันทึก ลดต้นทุนขายรับรู้สินค้าคงเหลือเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของการแต่งตั้งไม่ต้องบันทึกบัญชี ต่อไปกรณีที่มีการจ่ายค่าใช้จ่ายแทนนะคะผู้ฝากขายเนาะผู้รับฝากขายก็จะบันทึกบัญชีนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านั้นนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายในการฝากขายเครดิตลูกหนี้นะผู้รับฝากขาย ส่วนกรณีไม่แต่งตั้งก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะ เมื่อผู้รับฝากขายนะคะ คิดค่านายหน้าเป็นค่าตอบแทนและส่งมอบรายงานการขายให้กับผู้ขายเราก็จะ มารับรู้นะคะ ลูกหนี้นะคะแล้วก็ค่านายหน้าเนาะที่เราต้องให้กับผู้รับฝากขายเครดิตรับรู้การขายและภาษีขายรับรู้ต้นทุนนะคะส่วนกรณีไม่แต่งตั้งไม่ต้องบันทึกบัญชีเนาะเราบันทึกบัญชีตั้งแต่ ตอนที่เราซื้อสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปปรับยอดสิ้นงวดของรายงานฝากขายเนาะกรณีที่สินค้าคงเหลือเนาะมีการส่งสินค้าคืนกลับมาก็รับสินค้าเข้าคลังแล้วก็ลดสินค้าฝากขายลงแต่กรณีไม่แต่งตั้งก็ รับคืนสินค้าลดต้นทุนนะคะแล้วก็บันทึกบัญชีลดหนี้นะก็คือ บันทึกบัญชีสินค้ารับคืนลดภาษีขายแล้วก็ลดลูกหนี้ลงนะคะ รับเงินค่าขายสุทธิกรณีที่ผู้ รับฝากขายส่งมอบนะคะในส่วนของเงินมาเนาะเราเดบิตเงินฝากธนาคารหรือเงินสดแล้วแต่กรณีเนาะแล้วก็เครดิตลูกหนี้ ในส่วนของกรณีไม่แต่งตั้งเราก็จะรับเงินเข้ามาทางด้านเดบิตแล้วก็ รับรู้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะที่เกิดขึ้นแล้วก็ลดลูกหนี้ฝากขายลง รับฝากขายลง ค่ะต่อไปเนาะจะเป็นในส่วนของ ด้านผู้รับฝากขายนะคะการบันทึกบัญชีจะต้องบันทึกอะไรบ้างนะคะมาดูทีละรายการเลยนะคะตัวแรกก็คือ รับสินค้าไปฝากขายนะคะก็คือจะ มีทั้งสองแบบเนาะแต่งตั้งกับไม่แต่งตั้งนะคะถ้าแต่งตั้งเนี่ยเราก็บันทึกแค่ความทรงจำว่าเราได้ส่งสินค้าไปฝากขายเนาะแต่ถ้าไม่แต่งตั้งเนี่ยจะต้องบันทึกบัญชีนะคะซื้อสินค้าเข้ามานะคะก็เดบิตสินค้าคงเหลือภาษีซื้อแล้วก็เครดิตเจ้าหนี้นะคะต่อไป ส่งคืนสินค้าผู้ฝากขายก็บันทึกความทรงจำเหมือนเดิมกรณีไม่แต่งตั้งก็เป็นการส่งคืนสินค้านะคะแล้วก็บันทึกลดเจ้าหนี้บันทึกลดสินค้าและภาษีซื้อนะคะต่อไปบันทึกค่าใช้จ่ายที่จ่ายแทนผู้ฝากขายนะคะก็จะบันทึกบัญชีลดเจ้าหนี้แล้วก็ จ่ายเงินออกไปเนาะเราจ่ายเป็นเงินฝากธนาคาร ค่ะกรณีที่เราขายแล้วก็คิดค่านายหน้าก็เดบิตเงินฝาก เนื่องจากขายของได้เนาะเครดิตเพิ่มเจ้าหนี้นะคะแล้วก็เครดิตรายได้ค่านายหน้ากรณีที่แต่งตั้งไม่แต่งตั้งก็บันทึกเหมือนการขายตามปกติเลยค่ะเดบิตเงินฝากเครดิตขายภาษีขายและต้นทุนขายลดสินค้าคงเหลือลง รับใบลดหนี้จากผู้ฝากขายนะคะสำหรับสินค้าคงเหลือนะคะก็ไม่ต้องบันทึกถ้าแต่งตั้งตัวแทนถ้าไม่แต่งตั้งก็บันทึกลดเจ้าหนี้ลดสินค้าคงเหลือและภาษีนะคะ ส่งเงินค่าขายก็เดบิตลดเจ้าหนี้ ลดเงินฝากทางด้านเครดิตนะคะเช่นเดียวกันกรณีไม่แต่งตั้งนะคะ ค่ะในส่วนของรายงานการฝากขายเราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็คือจะมีในส่วนของชื่อนะคะผู้รับฝากขายนะวันที่ที่ทำรายงานลักษณะปริมาณของสินค้าที่ฝากขายนะคะชื่อที่อยู่ของผู้ฝากขายรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆที่ได้จ่ายแทนนะผู้ฝากขายนะคะทุกอย่างเลยแล้วก็จำนวนเงิน รับสุทธินะคะที่ต้องชำระให้กับผู้ฝากขายนะคะแล้วก็ลักษณะของการชำระเงินว่าชำระเป็นเงินสดเงินฝากธนาคารอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างวันที่ 1 มกราคมนะคะบริษัทรุ่งเรืองจำกัดส่งสินค้านะคะราคาทุนชิ้นละ 500 บาทจำนวน 20 ชิ้นนะคะเสียค่าบรรจุหีบห่อนะคะเพื่อ ขนส่งสินค้าอยู่ที่ 1,000 บาท ถือเป็นต้นทุนของสินค้าที่ฝากขายเนาะแล้วก็ ในการขายเนี่ยมีการกำหนดราคาขายที่ 1,100 บาทนะคะเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ ค่านายหน้าคิด100 บาทนะคะ แล้วก็ใน วันเดียวกันนะคะบริษัท เจริญยิ่งได้จ่ายค่าขนส่งเพื่อนำสินค้าเข้าร้านอยู่ที่ 500 บาท ถือเป็นต้นทุนของสินค้าที่ฝากขายด้วยนะคะค่าใช้จ่ายที่จ่ายแทนผู้ฝากขายบริษัทเจริญยิ่งสามารถเรียกคืนจากบริษัทรุ่งเรืองได้นะคะ ข้อมูลของการบันทึกบัญชีวันที่ 10 นะบริษัทเจริญยิ่งได้จ่ายค่าซ่อมแซมไปนะ เนื่องจาก การชำรุดระหว่างขนส่ง 200 เจริญยิ่งได้จ่ายค่าโฆษณาไป 400 แล้วก็ได้นำส่งเงินนะคะล่วงหน้าให้ผู้ฝากขาย 10,000 บาทนะคะแล้วก็บริษัทเจริญยิ่งได้ขายสินค้าไปทั้งหมด 15 ชิ้น มีค่าขนส่งสินค้าออกอยู่ที่ 800 บาทนะคะบริษัทเจริญยิ่งส่งคืนสินค้า 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีค่าขนส่งคืนนะคะอยู่ที่ 300 บาท เงินที่เหลือก็จะหักค่าใช้จ่ายและค่านายหน้า แล้วก็ส่งคืนให้แก่บริษัทนะคะเจริญ บริษัทรุ่งเรืองนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของรายงานนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีข้อมูลในส่วนของสินค้านะคะที่เรารับเข้ามานะคะ ขายไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะขายชิ้นละเท่าไหร่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะค่าใช้จ่ายที่เราจะหักไว้นะที่เราจ่ายแทนนะคะกรณีผู้รับฝากขายเนาะ มีค่าขนส่งสินค้าเข้าร้านค่าซ่อมแซมค่าโฆษณาค่าขนส่งออกค่านายหน้านะคะแล้วก็ค่าส่งคืนสินค้านะคะรวมทั้งหมด 3,700 ก็เหลือเป็นเงินที่ต้องนำส่งอยู่ที่ 13,955 เงินล่วงหน้าได้ส่งไปแล้ว 10,000 บาท แสดงว่าเงินที่ต้องชำระในงวดนะคะก็คือ 3,955 บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะเนื้อหานะคะเกี่ยวกับ การบัญชีชั้นสูงนะคะก็สามารถที่จะติดตามนะคะ คลิปวิดีโอของอาจารย์ในคลิปถัดไปได้เลยนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ